สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ปลาย่างนะ ปลาทับทิมย่างนะ ปลาทับทิมย่าง สะเดา น้ำพริกแจ่วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำเนาะ นี่ปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเคล้าเกลือนะเพื่อน เคล้าเกลือแล้วก็ไปย่างใน เอ่อเตาอบหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็มีสะเดานะ สะเดาเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ แล้วก็เราก็จะทำแจ่ว เป็นแจ่วพริก แจ่วพริกขั่ว แจ่วข้าวคั่วนะคะ นี่ก็มีหัวหอมกระเทียมนะคะ พริก ผงชูรส ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าค่ะ นะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำ สำหรับเมนู ปลาทับทิมย่างสะเดาลวกนะคะ กับน้ำพริกแจ่ว เมนูบ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยแซ่บนะ ไปไปติดตามชมวิธีการทำ เราเริ่มทำ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา เคล้าปลาก่อนนะคะ ปลาทับทิมนะคะ เราก็เอามาบั้งนะเพื่อนๆ บั้ง บั้งเพื่อให้ปลาสุกง่ายนะเพื่อนนะ เสร็จเราก็จะเคล้าเกลือ เราก็จะเคล้าเกลือ เกลือที่เราใช้เราใช้เป็นเกลือ เกลือเม็ดเกลือแกงนะเพื่อนนี่แบบนี้นะ จะอร่อย นะเคล้าลงไป ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อน เราก็จะเอา เอาฟอยล์นะ กระดาษฟอยล์ กระดาษฟอยล์มาห่อ ก็จะไปอบ เท่านี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาเข้า หม้ออบลมร้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าเนื้อปลาเราเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำตัว เอ่อ แจ่วนะคะ เป็น เป็นแจ่วพริก เป็นแจ่วข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว พริกข้าวคั่วนะคะ วันนี้เราก็จะใช้หัวหอมกระเทียม นะคะ อันนี้เราจะใช้แบบสดนะคะ ใส่ลงไป ใช้หัวหอมก็ประมาณ สี่ห้า หัวเนี่ยนะ ใส่กระเทียมไป เอาประมาณนี้ แล้วก็ โขลกน้ำเพื่อน โขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะใช้พริกนะ ใช้พริกป่นนะ ใช้พริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะเพื่อน นี่ใส่ไปสักประมาณช้อนหนึ่ง อันนี้ไม่ละเอียด เดี๋ยวเราโขลกให้มันละเอียด เพื่อนๆ พี่สิริก็ลืมนะ ลืมบอกเพื่อนๆว่าพี่สิริต้องใช้เนื้อมะขามเนาะ ให้มันออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะ ต้องเยอะ ใส่ลงไป ก็ประมาณนี้เนาะ โขลกได้ประมาณนี้นะคะเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมเลยนะ เราก็โขลกได้เนื้อประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ ก็จะ ไม่ต้องละเอียดทั้งหมดนะ จะได้มีชิ้นบ้างนะ เราก็จะมีน้ำมะขามอีกนิดหน่อยเนาะ เอาไว้ผสม เนี่ย น้ำมะขามก็ประมาณหนึ่งช้อนนะ อันนี้เป็นมะขามที่แบบ มะขามไม่ได้เปรี้ยวมากนะเพื่อนนะ แต่ถ้า ชอบเปรี้ยวก็ ใส่เยอะเนาะ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำปลาร้านะเพื่อนๆเนาะนี่เป็นน้ำปลาร้า ปลาร้าที่สำเร็จแล้วนะคะ เราก็กะเอาเนาะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็กะเอา อ่ะ พี่สิริก็ใส่สองช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ ใช้ข้าวคั่วนะคะเพื่อน ใช้ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่ผง นัว ใส่ผงนัวไปสักหน่อยนะเพื่อนๆ ใส่แค่ครึ่งช้อนชาประมาณนี้ ต้องมีน้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน ให้ออกสามรสเลยนะเพื่อนๆ เผ็ดเค็มเปรี้ยวนะ จะอร่อย เราก็จะไปกินกับปลาย่างใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่ทำแบบเป็นน้ำปลาหวานนะ เราไม่ทำแบบ เราไม่ทำแบบรสชาติ เราไม่ทำแบบรสชาติภาคกลาง เราทำรสชาติภาคอีสานนะ ภาคอีสานนะคะ ลูกทุ่งนะ เติมน้ำปลานิดนึง ให้ออกเค็มๆหน่อย อืม หอมละ ก็น่าจะใช้ได้ละ อืม นัว รสนัวใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปทำสะเดาเนาะ ลวกสะเดาเพื่อนๆ นี่หน้าตาของน้ำพริก เอ่อ แจ่วข้าวคั่วของพี่ศิรินะคะ นี้เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟเราก็ไปดูลวกสะเดากันนะคะเพื่อนมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำที่เราตั้งเอาไว้ใช่ไหม ตอนนี้ก็เดือดแล้วเราจะลวกสะเดา เราจะมาลวกสะเดากัน อันนี้น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราต้อง อยากให้ผักมันเขียวเราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปสักนิดหน่อยน้ำเดือดแล้วเราก็ใช้สะเดาลวกเลยนะคะ เราก็ลวกแค่พอสลดนะ นี่นะคะ สะเดา อันนี้หน้าสะเดาเนาะเพื่อนเนาะ ต้องกินสะเดาปลาย่าง เราก็ไม่ใช้ปลาดุกเนาะ เราก็ใช้เป็นปลาทับทิม ทุกอย่างวันนี้ก็คือเป็นเมนูปลาย่างสะเดานะคะ ปลาย่างน้ำพริกสะเดา ก็เราก็ไม่ได้เป็นเมนูตามแบบฉบับดั้งเดิม เราก็เปลี่ยนแปลงนะคะค่ะเพื่อนก็สะเดาเราก็ลวกสุกได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็ปิดแก๊สเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสะเดาเนี่ยไปแช่น้ำเย็นนะคะ แช่น้ำเย็น น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะ เพื่อไม่ให้เกิดความเหลืองนะคะ เคล็ดลับค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำกัน เราก็เอาลงมาแช่น้ำเลยนะคะ สะเดาจะได้ไม่เหลืองนะเพื่อนนะ แช่ลงไปในน้ำเลย ก็แช่ไว้พอประมาณนะเพื่อนนะ ประมาณ สองสามนาทีเราก็เอาขึ้นเลยนะเพื่อนเนาะ เห็นไหมคะ สะเดาเราก็ไม่เหลืองนะคะ ไม่เหลืองพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็น่าทาน แล้วเราก็ถ้าทานไม่หมดเราก็เก็บเอาไว้ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เก็บเอาไว้ทานมื้อต่อไปเราก็เก็บเอาไว้ในช่องฟิตก็ได้นะคะ เก็บเอาไว้ในช่องฟิตเราก็ทานได้นะ เห็นไหมฮะ ก็จะเขียวสวยนะคะ ค่ะ เราก็จะไปจัดแต่งจานพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ปลาย่างของพี่ศิรินะคะ เป็นปลาทับทิมย่าง กับหม้ออบลมควันนะคะ นี่ เนื้อปลาก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็น น้ำพริกแจ่วนะคะ เป็นน้ำพริกแจ่วข้าวคั่วค่ะค่ะ นะแจ่วมะขามข้าวคั่วนะคะ แล้วก็สะเดาลวกค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนู นะคะ เมนูสะเดาลวกปลาย่างนะคะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปทานพร้อมกันค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ใครหิวก็แวะมาเด้อ ครัวพี่ศิริเลยค่ะ มาเลยค่ะ กินพร้อมกันนะคะ มาเลย หิวหิวแซ่บๆเลยค่ะ